โดรนรัสเซียทะลุ สี่ร้อย กิโล เข้าสู่โปแลนด์ นาโต้กด Article สี่ ประวัติศาสตร์สั่นสะเทือน นี่คือก้าวแรกก่อน Article ห้า หรือไม่ หรือครั้งนี้ยุโรปกำลังยืนอยู่บนขอบสงคราม สวัสดีครับผมลีออน วันนี้บอกเลยว่าบรรยากาศในยุโรปตึงเครียดสุดๆ ข่าวใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นทำให้หลายคนพูดกันว่าเราอาจจะเข้าใกล้สงครามครั้งใหม่มากที่สุด นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองเลยก็ว่าได้ เมื่อคืนที่ผ่านมามีเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งนาโต้และชาติตะวันตกต้องรีบหันมานั่งโต๊ะประชุมแบบด่วนๆ หลายคนอาจมองว่านี่คือแค่แรงกดดันทางทหาร แต่บางคนก็เริ่มตั้งคำถามแล้วครับว่า นี่คือการทดสอบเส้นแดงครั้งสำคัญหรือเปล่า เอาล่ะ วันนี้เราจะคุยกันแบบตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อม เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ อีกต่อไปแล้ว โดยสิ่งที่หลายคนไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นจริง ๆ มันก็เกิดขึ้นครับ มีรายงานว่าโดรนรัสเซียจำนวนมากกว่า สิบเก้าถึงยี่สิบสาม ลำ บินเข้ามาลึกในน่านฟ้าโปแลนด์ บางลำไกลถึง สี่ร้อย กิโลเมตรเลยทีเดียว ซึ่งไม่ใช่ระยะสั้นๆ นะครับ มันแทบจะทะลุไปถึงใจกลางประเทศแล้ว แน่นอนว่ากองทัพโปแลนด์กับพันธมิตรนาโต้เรียบสกัดกั้นทันที หลายลำถูกยิงตก แต่ก็มีบางส่วนหลุดเข้ามาโจมตี พื้นที่พลเรือน บ้านเรือนเสียหาย รถยนต์พังยับ และที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือ มีการพบชิ้นส่วนขีปนาวุธบนแผ่นดินโปแลนด์ด้วย ตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้หลายฝ่ายมองว่านี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ อย่างที่รัสเซียพยายามพูด แต่มันเหมือนการส่งสัญญาณชัดๆว่า เราทำได้และเรากำลังทดสอบคุณอยู่ ผมบอกตามตรงเลยนะครับ การส่งโดรนเข้ามาจำนวนมากขนาดนี้ มันไม่ใช่การบินหลงทางแน่ๆ แต่มันคือการเจาะดูว่าระบบป้องกันทางอากาศของนาโต้มีช่องโหว่ตรงไหน และนี่คือสิ่งที่ทำให้สถานการณ์ตึงเครียดขึ้นไปอีกพอเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นนะครับ โปแลนด์ก็ไม่รอช้า ตัดสินใจประกาศใช้มาตรา สี่ ของนาโต้ทันที ซึ่งบอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดาครับ เพราะตั้งแต่นาโต้ก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า มานี่ มาตรา สี่ ถูกเรียกใช้เพียง เจ็ด ครั้งเท่านั้น และนี่คือครั้งที่ แปด ในประวัติศาสตร์ แล้วมาตรา สี่ คืออะไร มันคือการที่ประเทศสมาชิกนาโต้เรียกประชุมด่วน เพื่อหารือว่าควรตอบโต้ภัยคุกคามยังไง พูดง่ายๆ คือยังไม่ใช่การประกาศสงคราม แต่ก็เป็นสัญญาณเตือนแรงๆ ว่ากำลังเข้าสู่จุดเสี่ยงแล้ว สิ่งที่น่าคิดก็คือ มาตรา สี่ มักจะถูกเรียกใช้ในช่วงวิกฤต เช่น ตอนไอซิสโจมตีตุรกี หรือตอนรัสเซียรุกรานยูเครนปี สองพันสิบสี่ แต่ครั้งนี้แตกต่างครับ เพราะนี่ไม่ใช่แค่ประเทศนอกพันธมิตร แต่มันคือการที่ดินแดนของนาโต้เองถูกโจมตีโดยตรง ถ้าพูดให้เห็นภาพนะครับ Article สี่ ก็คือการเตรียมพร้อม และมันเป็นขั้นตอนก่อน Article ห้า ซึ่ง Article ห้า นั่นแหละ คือตัวจริง การป้องกันร่วมกัน แปลว่าถ้ามีใครโดนโจมตี จะถือว่าโดนทั้งพันธมิตร ทุกประเทศต้องลุกขึ้นสู้ด้วยกัน ดังนั้นการที่โปแลนด์ใช้มาตรา สี่ คราวนี้ มันไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลยครับ ผมมองว่ามันคือการบอกชัดๆ ว่านาโต้กำลังขยับใกล้เส้นแดงเข้าไปทุกที และสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ก็ทำให้เกิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของนาโต้ครับ รายงานยืนยันว่าเครื่องบินรบของนาโต้ได้ยิงสกัดโดรนรัสเซียเหนือน่านฟ้าโปแลนด์ ซึ่งนี่คือครั้งแรกตั้งแต่ก่อตั้งพันธมิตรในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยสี่สิบเก้า ที่มีการสู้รบโดยตรงในน่านฟ้าของนาโตเอง คิดดูนะครับ ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา นาโตเคยรบ เคยเข้าปฏิบัติการในตะวันออกกลาง ในอัฟกานิสถาน หรือแม้แต่ในยูโกสลาเวีย แต่ไม่เคยมีครั้งไหนเลย ที่ต้องกดปุ่มยิงจริง ๆ เพื่อป้องกันน่านฟ้าของตัวเอง แบบเมื่อคืนนี้ นี่ไม่ใช่แค่การซ้อมรบหรือยิงเตือน แต่มันคือการปะทะจริง ๆ แถมเกิดขึ้นในยุโรปตะวันออกที่เป็นแนวหน้าโดยตรงกับรัสเซียอีกต่างหาก ซึ่งถ้ามองในเชิงสัญลักษณ์ มันคือการประกาศว่าเราจะไม่ปล่อยให้ใครมาละเมิดน่านฟ้านาโต้ได้สำหรับผมบอกตรงๆเลยว่ามันคือจุดเปลี่ยนสำคัญครับ เพราะจากนี้ไปทุกครั้งที่รัสเซียจะส่งโดรนหรือขีปนาวุธใกล้ๆพรมแดนนาโต้เขาต้องคิดแล้วว่าจะถูกสอยกลางอากาศหรือเปล่า และมันทำให้บรรยากาศสงครามเย็นที่เราคิดว่าหมดไปแล้ว กลับมาหนักหน่วงอีกครั้ง แล้วไม่ใช่แค่โปแลนด์นะครับ เพราะลิทัวเนียเองก็เจอเรื่องน่าหนักใจเหมือนกัน มีรายงานว่าเครื่องบินไม่ทราบฝ่ายสองลำ ลุกล้ำเข้ามาในน่านฟ้าลิทัวเนีย ซึ่งติดชายแดนเบลารุสพอดีทำให้กองทัพต้องรีบส่งเครื่องบินขับไล่ขึ้นไปสกัด แต่สุดท้ายกลับไม่เจอตัว นี่มันชวนให้สงสัยจริง ๆ ครับว่ากำลังมีการทดสอบหรือยั่วยุกันอยู่หรือเปล่า ที่สำคัญคือเหตุการณ์นี้มันเกิดพร้อมกับระเบิดที่สถานีรถไฟ ในกรุงวิลนีอุส มีไฟลุกไหม้และมีคนบาดเจ็บหนึ่งรายพอดี หลายฝ่ายเลยเริ่มมองว่านี่อาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดา แต่มันดูคล้ายๆกับการโจมตีแบบไฮบริด คือโจมตีทั้งทางทหารและพลเรือนพร้อมกัน เพื่อสร้างความปั่นป่วน และกดดันประเทศเป้าหมายสำหรับผมนะครับ มันแทบจะเป็นบทเรียนซ้ำเหมือนยูเครนก่อนถูกรุกรานใหญ่ปี สองพันยี่สิบสอง เลย คือเริ่มจากความเคลื่อนไหวเล็กๆ ที่ดูเหมือนบังเอิญ แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นการลองเชิงก่อนไปสู่บางอย่างที่ใหญ่กว่า และตอนนี้นาโตเองก็คงกำลังจับตาทุกฝีก้าวของรัสเซียกับเบลารุสแบบไม่กระพริบตา ถ้าเรามองข้ามจากลิทัวเนียไปอีกหน่อย สิ่งที่น่ากังวลไม่แพ้กันก็คือเบลารุสครับ เพราะภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุด เผยว่ารัสเซียกับเบลารุสกำลังเร่งสร้างฐานทัพใหม่หลายแห่ง ใกล้ชายแดนยูเครนและโปแลนด์ เหมือนเตรียมสนามรบล่วงหน้าเลยก็ว่าได้ สิ่งที่น่าคิดต่อคือ การสร้างฐานพวกนี้ดันบังเอิญไปตรงกับช่วงเวลาที่กำลังจะมีการซ้อมรบขนาดใหญ่ซาพาส สองพันยี่สิบห้า ซึ่งปกติการซ้อมรบก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้โขมมันใหญ่เกินกว่าการซ้อมธรรมดา ดูยังไงก็เหมือนการซ้อมเพื่อรุกรานจริง ๆ มากกว่า ลองคิดดูนะครับ ฐานทัพใหม่ๆ ถูกสร้างติดชายแดนนาโต มันสื่อสารชัดเลยว่า รัสเซียกับเบลารุสไม่ได้ซ้อมเพื่อโชว์ แต่กำลังส่งสัญญาณว่าเราพร้อมจะขยับเมื่อไหร่ก็ได้ ส่วนตัวผมมองว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือแผนต่อเนื่องจากการส่งโดรนล้ำโปแลนด์ ลุกล้ำน่านฟ้าลิทัวเนีย แล้วตอนนี้ก็เสริมโครงสร้างทหารในเบลารุสครบเครื่อง เหมือนพยายามประกบนาโต้รอบด้าน ซึ่งถ้าทุกอย่างเชื่อมโยงกันจริง ๆ สถานการณ์มันอาจจะไม่หยุดแค่การกดดันแล้วครับ ทีนี้พอมองจากฝั่งตะวันตกบ้าง ต้องบอกเลยว่าปฏิกิริยาค่อนข้างแรงครับ ประธานาธิบดีสหรัฐออกมาพูดสั้นๆ แต่ฟังแล้วสะดุ้งว่า here we go เกี่ยวกับรัสเซีย คำพูดสั้นๆ แบบนี้ตีความได้หลายแบบนะครับ อาจจะเป็นสัญญาณว่าถึงเวลาแล้ว หรืออาจจะหมายถึงนี่แหละจุดเริ่มต้น ซึ่งไม่ว่าจะตีความยังไง มันก็บอกชัดว่าอเมริกากำลังจับตาแบบไม่กระพริบตา ไม่ใช่แค่สหรัฐเท่านั้นนะครับ ในฝั่งวุฒิสภาอเมริกา รวมถึงหลายชาติยุโรป ก็กำลังผลักดันมาตรการคว่ำบาตรใหม่ๆ ต่อรัสเซีย แบบเข้มข้นกว่าเดิม เพราะพวกเขามองว่าการส่งโดรนกับขีปนาวุธเข้ามาในโปแลนด์ มันเกินเส้นที่ยอมรับได้แล้ว และถ้าให้สะเทือนใจกว่านั้นก็คือคำเตือนจากผู้นำโปแลนด์ที่บอกว่านี่คือสถานการณ์ที่ใกล้สงครามมากที่สุด ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองคำพูดนี้ไม่ใช่แค่คำขู่ แต่สะท้อนว่าประเทศที่อยู่แนวหน้าอย่างโปแลนด์ รู้สึกว่าไฟสงครามอาจประทุขึ้นจริง ๆ ส่วนตัวผมนะครับ ผมมองว่าถึงแม้นาโตจะยังพยายามไม่ให้ไปถึง Article ห้า แต่ถ้ารัสเซียยังดันเส้นเรื่อยๆ แบบนี้ วันหนึ่งมันอาจจะไม่มีทางถอยกลับแล้วก็ได้ แล้วฝั่งรัสเซียเองก็ไม่ได้นิ่งเฉยครับ กระทรวงกลาโหมรัสเซียออกแถลงการยอมรับว่ามีการโจมตีในยูเครนจริง โดยใช้ทั้งขีปนาวุธและโดรนจำนวนมาก แต่รีบปฏิเสธทันทีว่าไม่มีเป้าหมายในโปแลนด์ พูดง่ายๆ คือยอมรับครึ่งหนึ่ง แต่ปฏิเสธอีกครึ่งหนึ่ง ซึ่งมันฟังดูแปลกๆ ใช่ไหมครับ เพราะภาพหลักฐานก็มีทั้งซากโดรน ทั้งบ้านเรือนที่ถูกทำลายในโปแลนด์ แล้วจะบอกว่าไม่ได้เล็งโปแลนด์ได้ยังไง ที่น่าสนใจคือรัสเซียยังบอกว่าพร้อมจะหารือกับโปแลนด์ เหมือนพยายามลดความร้อนแรง แต่หลายฝ่ายมองว่ามันคือการปฏิเสธเชิงกลยุทธ์ เพื่อซื้อเวลา คล้ายๆ กับการบอกว่าเราไม่ได้ตั้งใจ แต่ถ้าอยากคุยก็เชิญ ทั้งๆที่สิ่งที่เกิดขึ้น มันชัดเจนว่าเป็นการละเมิดอย่างจงใจ ส่วนตัวผมคิดว่านี่เป็นกลยุทธ์ที่รัสเซียใช้บ่อยครับทำผิดแล้วปฏิเสธไปก่อน เพื่อให้สถานการณ์ไม่ลุกลามเร็วเกินไป แต่ในทางลึกๆแล้ว พวกเขาอาจจะได้สิ่งที่ต้องการไปแล้ว นั่นคือการทดสอบระบบป้องกันอากาศของนาโตแบบสดๆ ฟรีๆ โดยไม่ต้องประกาศสงคราม พอเรามองภาพรวมทั้งหมดนะครับ นักวิเคราะห์หลายคนก็เริ่มชี้ให้เห็นตรงกันว่า การที่รัสเซียส่งโดรนเข้ามาเป็น สิบ สิบลำ แถมยังมีการใช้โดรนหลอกหรือ decoy เพื่อล่อระบบป้องกันอากาศของโปแลนด์ มันไม่ใช่การโจมตีเล่น ๆ แต่มันคือการทดสอบนาโต้แบบตรงไปตรงมา สิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญว่า ถ้าวันหนึ่งมีพลเรือนเสียชีวิตจำนวนมากจากการโจมตีลักษณะนี้ นาโต้จะยังสามารถอดทนอยู่กับมาตรา สี่ ได้หรือเปล่า หรือสุดท้ายจะถูกบีบให้ก้าวข้ามไปสู่มาตรา ห้า การป้องกันร่วมกัน ซึ่งนั่นหมายถึงการประกาศสงครามกับรัสเซียโดยตรง สำหรับผม ผมมองว่าตอนนี้โลกกำลังยืนอยู่บนเส้นบางๆ ระหว่างการป้องกันกับการตอบโต้ ทุกครั้งที่รัสเซียส่งโดรนมา ทุกครั้งที่นาโต้ต้องกดปุ่มยิง มันเหมือนเราเดินเข้าใกล้เส้นแดงมากขึ้นเรื่อยๆ และถ้าเส้นนั้นถูกข้ามเมื่อไหร่ เราอาจจะได้เห็นสงครามครั้งใหญ่ที่สุดในรอบเกือบศตวรรษ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ และทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัว เพราะสิ่งที่ตัดสินใจในยุโรปวันนี้ อาจกำหนดอนาคตของโลกทั้งใบในวันพรุ่งนี้ได้ครับ